หยังคะ
เอามาแม่มัน
เฮ็ดหยังกินน้อแม่ครัวเฮานี่
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟืองนะคะเด้อแซ่บๆ
นี่แหละแนวมันแซ่บ
แซ่บอีหลีค่ะ มีปิ้งพร้อมกับปิ้งเห็ดเฟือง หอมๆกลิ่นหอมๆเด้อ อร่อย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีค่ะ
ถ้าแต่เก่าเอาเลือกเอาตัวน้อยตัวใหญ่เอาปลามาตากเด้
สีสันนี่ค่ะ
เอาปลามาตากจากร้อยนึง
คุณยายก็ปิ้งเห็ดเฟืองของหมัก
เออ
<laughs> ซื้อเยอะนะแม่ ซื้อเยอะ
กินได้จะสิตายยามใดได้
ตื่นแต่เช้าก็นึ่งข้าวกินอยู่นั่นนะ
ตายแล้ว
ใส่บาตร
เช้า ตอนทอดบาตร
กินข้าวเด้อจ้า อากาศเย็นๆค่ะ
ขนาดใจแสง
แซ่บ
ยังบ่ขาวไว้แล้ว
แซ่บเลยค่ะแซ่บๆนี่ไงแกงหน่อไม้โซ่เนี่ย โซ่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
เฟืองแซ่บๆมากเลย เนี่ย ปิ้ง
แซ่บ
กินแนวแซ่บเลยค่ะเด้อ
แซ่บๆเออ
สาวชาวนาชาวไร่เกษตรกร ชาวสวนค่ะ บ้านไร่บ้านนาค่ะ สาวแหล่บ้านนา เขาจะตั้งชื่อเพลงนะสาวแหล่บ้าน ตัวขาวได้ปั่น ปั่นมาขาว <laughs> แล่นอยู่เด่น งัว ไปใส่แล้วผลมาแล้ว แล้วค่ะมาแล้วค่ะ มะพร้าวมะพร้าว พระพาค่ะพาพา <laughs> ใครจะผ่าใครจะเป็นสาวผ่าแล้วค่ะ
เออ
พร้าวจ้ากินมะพร้าวแต่เช้าเด้อค่ะเด้อ เตรียมพายบ่
โอ้ยมื้ออื่นไปนะ
ฮอดเฮือน ทอด
เอาก็ตื่นแต่เช้าหัวเขาก็บอก
เอาก็ตื่นแต่เช้าอีกเที่ยง6 โมงเช้ายังตื่นมาแล้วนะ
ผัวเจ้าหยุดมื้ออื่น
เออผัวหยุดเลย
6 โมงเช้ายังตื่นมาแล้ว
บ่ให้ผัวออก
เออ ผัวโอ้ยมันบ่ไปแล้วผัวหยุดมีรายการอีก
6 โมงเช้ายังตื่นมาแล้วป่ะ
โอ้ยปลุกก็แต่ คนปลุกเฮาก็นี่นี่ดี
ผ่ามะพร้าวค่ะ
สูงบ่ สูงบ่ นั่นน่ะเห็นบ่
เอา น้ำแตกและแยกทาง
ถึกแตกอ่ะ <laughs> น้ำแตกก็แยกทางเลยบาดตายกู
แม่นละวะ
แยกทางจบ
บ่แยกแล้ว
<coughs> อ่อนบ่หรือบ่อ่อน
บ่ถึกใจเนาะ
แจ้งว่าอ่อนโพดไปจักกูก็บ่ได้
สัมผัสเบิ่งแล้วบ่ถึกใจก็ต้องแยกทาง
ติดตาม
ก็ต้องน้ำแตกแยกทาง
ไล่มันถั่วไปจ้ะ
เก็บไว้ทำไม
ไม่ทำพันทำไม
แล้วก็ไม่มีความสุขว่ะ ไม่มีส่วนร่วมด้วยกัน แยกทางดีกว่า
แยกทางจบ
สาวแหล่บ้านนา
ซ่อน
นี่ก็จะเป็นสาวแหล่บ้านนา
น้ำข้นที่สั่ง
มาแล้วน้องมันมาแล้วน้องมันมาแล้วน้องมัน น้องมัน
หน่อไม้ก็มีบ่
มันมันมันเพื่อนหยอกเลยแหละ อิดอิดอิด ว้าย ว้าย อันน้อย น้อย
มันจะอ่อนหรือไม่อ่อน
น้อยนะ มันนะ
มันนะ
มันเห็บนะมันมีเห็บนะ มันมีหมัดนะมันนะ ดึง ดึงครับ ครับ ดึงผือครับผือหยาบครับผือหยาบ ผือหยาบดึงไม่ได้ครับผือหยาบ ผือหยาบครับผือหยาบ
ฮีโร่ฮีโร่ไปแล้วอยู่นคร
ฮีโร่ไม่รู้จักฮีโร่ฮีโร่
ไปการนี่ก็ไปนำแต่
เอ๊ะมาฮีโร่พี่ ฮีโร่
รู้จักคุณเจ้าอีก ฮีโร่ฮีเล่ไปแล้ว
ฮีโร่ฮีโร่
<laughs>
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่ฮีโร่บ่สนใจ ฮีโร่บ่สนใจแล้ว
เอา
ฮีโร่ฮีเล่
เอาดินลงก่อน
ฮีเล่
เพราะว่ามัน